ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นกรดไหลย้อนโอ้คุณเป็นกรดไหลย้อนเนาะเป็นกรดไหลย้อนเป็นแผลในกระเพาะกินพวกฟักทองฟักเขียวตำลึงกินได้ไหมคะ
อืม อืมกินได้ครับกินได้
ค่ะ
คือกรดไหลย้อนมันมีหลายรูปแบบนะแต่รูปแบบที่เกิดจากความเครียดอะเกิดจากความที่วิตกกังวลมากๆเนี่ยการกินฟักเขียวเนี่ยจะช่วยทำให้สงบสมองลงเออนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อีกท่านหนึ่งคุณพลอยคุณพลอยนะถ้าอ่านชื่ออะไรผิดขออภัยคุณพลอยหรือคุณไพเนี่ยบอกว่าเป็นกรดไหลย้อนนานมากแล้วก็
อืม อืมไป ครับ
ตอนนี้เนี่ยกินอะไรก็จะไปติดอยู่ตรงหลอดลมบ่อยมากเลยมีวิธีแก้ไหมคะขอบคุณคุณหมอด้วยค่ะโอ้ยินดีเลย
อืม ครับเอาแบบ เบสิกสุดๆนะที่คุณทำได้เลยนะไปซื้อยาหม่องมายาหม่องมานวดตรงหน้าอกเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมๆ
ก็ช่วยทำให้หายใจโล่งขึ้นใช่ไหมแล้วที่เหลือก็ใช้ชาใบกะเพราต้มใบกะเพราหรือผัดกะเพราเนี่ยพวกเนี้ยก็กินช่วยทำให้ลดจุกแน่นที่คอจุกแน่นที่หน้าอกได้นะครับแล้วก็ยาหม่องที่เรานวดเนี่ยก็จะช่วยผ่อนคลายได้ดีที่เหลือก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่ารีบเกินไปเช่นขณะกินข้าวเนี่ยคุณอย่ารีบกินเกินไปมันจะจุกคอ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
วันเนี่ยเคยเป็นกรดไหลย้อน ใครเป็นกรดไหลย้อนมารวมกันทางนี้
อา
เราหัวอกเดียวกัน
<chuckles> มารวมกัน
เราหัวอกเดียวกันเคยผ่านจุดนั้นมาเป็นกรดไหลย้อนอยู่หลายปีมากหมอนัทแล้วก็จำได้ว่าช่วงที่ป่วยเนี่ยก็ไปหาหมอนัทด้วยเนาะไปคุยกันปรับพฤติกรรมคือแล้วก็รักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันด้วยเนาะก็ต้องใช้ยาลดกรดอะไรกันไปแต่ในทางพฤติกรรมอะ
ครับ อืม ครับ
<chuckles> ทางพฤติกรรมอะมันต้องปรับไปควบคู่กันด้วยอะจำได้ว่าตอนนั้นน่ะก็ได้ไปคุยกับหมอนัทนี่แหละหมอนัทก็แนะนำหลายอย่างอันหนึ่งที่จำได้เลยแล้วคือทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะหมอนัททำแบบติดเนื้อติดตัวมาเลยเนาะคือการปรับ
อืมๆ ใช่ๆ อืมๆ
พฤติกรรมการกิน
เออกินข้าวเช้าอย่างงี้ใช่ไหม
ก็คือจำได้แล้วกินข้าวเช้าหมอนัทบอกคือวันน่ะเป็นคนที่ไม่กินข้าวเช้าเลยเมื่อก่อนมื้อแรกคือเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเร็วสุดแล้วก็หมอนัทก็บอกว่าไม่ได้ต้องเปลี่ยนเวลากินคือ
อืม ครับ <chuckles> เออ
จริงๆอะให้กินข้าวเช้าแต่เช้าเช้าสุดของวันเนี่ยวันบอก10โมงได้ไหมมีคนไข้มีต่อรองวันน่ะต่อรองหมอนัทขอ10 โมงได้ไหมอะ
เออๆ
<chuckles> หมอนัทบอกว่าจริงๆถ้า9โมงอะก็จะดีแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ 10ก็ได้10ก็ได้ <chuckles>
ๆได้ <chuckles> เออๆยังได้อยู่
เออเฮ้ยแต่มันช่วยได้จริงๆนะคือจำได้ว่าตอนนั้นน่ะตัวเองอะโพสต์ส่งการบ้านหมอนัทด้วยนะกินข้าวเช้าวันที่ 1 เออกินข้าวเช้าก่อน10 โมง
ใช่ๆๆ อืมๆ ครับ เออมื้อ เออ ใช่ๆจำได้ว่ามีเมนูด้วยเมนูให้ดูว่าวันนี้กินอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ <chuckles> กินข้าวเช้าก่อน10โมงมื้อที่1ส่งรายงานหมอนัทไปทุกวันเลยเฮ้ยตอนเนี้ย
ครับ
หายสนิทเลยนะเราไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนมาแบบหลายปีมากเลยเรารู้สึกเลยว่า
ครับ อืม
เอาจริงๆนะคะเรื่องของ โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารเนี่ย การปรับพฤติกรรมการกินมันแก้ได้แบบถาวรเลยนะคะหมอนัท
ใช่ๆๆมันจะ
อืม
ช่วยทำให้เราเข้าใจตัวเองว่า
ค่ะ
อ๋อที่เราเป็นแบบเนี้ยเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปแก้ไขปัญหาด้วยยาอย่างเดียวเช่นโอ้เป็นกรดไหลย้อนทีไรหรือเป็นโรคกระเพาะทีไรก็กินยาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าแก้แบบนี้นะมันจะวนกลับที่เดิมอย่างตัวผมเอง
ค่ะ จริงๆ
เป็นกรดไหลย้อนมา9รอบ9รอบ
ค่ะ โอ้โฮ
เป็นมานี้
นี่อันที่ 4อันที่4อันที่4
ปี <chuckles> ผมเนี่ย9รอบเพราะว่าผมเป็นคนแบบใจร้อนอะเป็น
ค่ะ ค่ะ
เด็กใจร้อนเออก็ อยากทำอะไรก็อยากเสร็จเร็วๆอยากรวยเร็วๆอยากอะไรอย่างเงี้ยคือไอ้กระบวนการเนี้ยทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนง่ายครับ
ค่ะ อืม
เออ
นะคะ
ก็พอเข้าใจตัวเองก็ไม่เป็นแล้ว
แล้ว ค่ะ
อืม
เราก็ต้องเนี่ยฝากให้กำลังใจหลายๆคนที่ส่งเข้ามาเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยคือเราสองคนก็คือผ่านจุดนั้นมาเนาะเข้าใจเลยแต่ว่าอยากจะบอกว่าให้เวลากับร่างกายหน่อยคือกว่าเขาจะป่วยมาเขาก็มีเวลาของการป่วยเนาะเวลาเราจะรักษาเขาอะให้เวลาเขานิดหนึ่งแล้วคือค่อยๆทำอะค่ะแต่เราอย่าท้ออะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งโรคภัยเขาก็จะจากเราไปอย่างสงบ
อืม ใช่ อืม ครับ อา
จากกันด้วยดี
จากไป แล้วก็ ไม่กลับมาง่ายๆผมพูดบ่อยๆว่าเรื่องโรคเนี่ยมันจะมีอยู่2กรรม2กรรมนะกรรมแรกคือกรรมจากชาติที่แล้วอันนี้ก็
<chuckles> ใช่แล้วไม่กลับมาง่ายๆค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ทำบุญทำอะไรว่าไปนะแต่อีกกรรมหนึ่งเขาเรียกว่า
อาจจะเป็นกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์นี่ก็กรรมนะเออๆ
<chuckles> อะไรอย่างงี้ ใช่ก็กรรมนั่นน่ะคือกลุ่มกรรมพันธุ์ทั้งหลายใช่ไหม
เออใช่
อีกอันหนึ่งคือกลุ่ม พฤติกรรมเนี่ยแหละพฤติกรรมคือเราทำอะไรไว้เนี่ย
อาค่ะ
เราบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกวันเนี้ยแต่ผ่านไป 10ปีปุ๊บโอ้โฮเนี่ยฉันเป็นโรคกระเพาะไม่หายสักทีเนี่ยเป็นปีๆไม่หายสักทีถ้าเรามองกลับไปสัก10ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อโอ้โฮเรานอนดึกเราไม่กินข้าวเช้าเลยเรากินอาหารที่ทำร้ายกระเพาะตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่าพฤติกรรม
ถูก ค่ะ
<chuckles> กรรมของที่เราเคยทำไว้ก็ยอมรับเสียหน่อยว่าเออฉันทำไว้เยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ ถูก ค่ะ
ประมาณนี้
แต่จะเป็นกรรมเก่าหรือกรรมใหม่นะจะเป็นกรรมพันธุ์หรือว่าพฤติกรรมนะมันก็แก้ได้ด้วยกรรม
เออ ใช่ๆๆ
<laughs> แล้วก็
เออกรรมใหม่เนี่ยแหละที่เราจะทำเนี่ย
มาสร้างกรรมใหม่จริงเราอยากจะชวนทุกคนเลยนะคะมาแก้กรรมกันนะมาแก้กรรมจะเป็นกรรมพันธุ์หรือพฤติกรรมเราต้องมาแก้อะแล้วพอแก้กรรมได้เสร็จเนี่ยเออแล้วสุดท้ายมันจะดีเองนะคะให้เวลากับตัวเองแล้วก็ให้ความรู้ด้วยเราต้องให้ความรู้กับตัวเราเองนะคะเพื่อที่จะรักษาอะไรต่างๆได้ถูกต้องโอ๊ยคำถามเข้ามาเยอะมากเลยคุณหมอนัทวันขอรบกวนเวลาตอบหน่อยได้ไหมคะ
อืมๆๆ อ๋อ อืมๆๆ ดีครับ ได้เลยครับไม่มีปัญหา
ก็มีบอกว่า กินของที่มีรสชาติเค็มใช่ไหมเดี๋ยวนะคะบอกว่ากินของที่มีรสชาติเค็มเปรี้ยวหวานไม่ได้เลยกินแล้วท้องอืดเกร็งท้องกินได้แต่จืดๆเป็นเพราะอะไร
อืม อืม เพราะอะไรครับ
จริงๆก็ดีนะอะเป็นเพราะอะไรคะ
<chuckles>
กินรสจัดไม่ได้แต่จริงๆก็ดีเออค่ะ
เพราะว่าในทางเดินอาหารเนี่ย ทางเดินอาหารเนี่ยมันเป็นแผลไปหมดแล้วมันเป็นแผลทั้งทางเลยฉะนั้นเวลาเรากินอะไรที่มันแบบว่าไปกระตุ้นน่ะมันมีคือรสเค็มกับรสหวานเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดนิดๆอะไอ้กรดนิดๆมันก็จะไปกระตุ้นไอ้ตรงแผลเนี่ยทำให้เกิด
ค่ะ ค่ะ
alert ขึ้นเกิดอาการเจ็บท้องเกิดอาการอาหารไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องรักษาแผลครับวิธีการรักษาแผลที่ผมคิดว่าง่ายมากๆเลยคือการกินกล้วยเนี่ยกล้วยน้ำว้านะ
ค่ะ
วันหนึ่งประมาณสัก3ลูกอ่ะนะ3ลูกนะก็กินเช้าลูกนึงกลางวันลูกนึงเย็นลูกนึงเนี่ยก็จะช่วยรักษาแผลได้นะครับแล้วก็เพลินกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันมีโพแทสเซียมอยู่ด้วยไอ้โพแทสเซียมเนี่ยมันจะช่วยผ่อนคลายครับผ่อนคลายระบบประสาทได้แล้วก็ช่วยรักษาแผลได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือก็อาจจะใช้กับน้ำต้มใบกะเพราแบบที่เราว่าวันนี้นะครับกินเพื่อรักษาแผลได้ดีแล้วก็ที่เหลือนะครับก็อย่าไปกินอาหารที่ทำให้เกิดแผลได้ง่ายนะครับเช่นของทอด
ค่ะ ค่ะ
อาหารที่เป็นมื้อดึกแล้วก็อาหารที่มันแปรรูปมาเยอะๆจนกระทั่งมันไม่มีรสชาติแล้วอ่ะเป็นรสชาติที่ปรุงแต่งอย่างเดียวเช่นไส้กรอกก็แล้วกันนะ
ค่ะ อืม
ไส้กรอกเนี่ยเขาจะทำรสอะไรก็ได้นะแต่เพราะว่ารสชาติเดิมมันไม่เหลือแล้วไง
ค่ะ
เพราะไออาหารลักษณะนี้จะทำให้เกิดแผลได้ง่ายนะครับ
ใช่ๆ
ไม่ใช่ไม่ให้กินนะแต่ว่าอย่ากินเยอะนะครับ
ใช่ คืออันนี้ก็ช่วยย้ำด้วยเนาะเรื่องอาหารแปรรูปนะไส้กรอกเบคอนกุนเชียงอะไรต่างๆที่เขาแปรรูปมาคือมันไม่ใช่เนื้อสัตว์แบบตรงไปตรงมาอะมันผ่านกระบวนการอะไรมาแล้วเนี่ยคือกินได้แต่ว่า
อืม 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 ครับ
จำกัดปริมาณการกินหน่อยเพราะว่ามันมี
ใช่ๆ
สารปรุงแต่งเยอะมันมีสารกันบูดด้วยนะคะแล้วบางทีมันจะมีสารก่อมะเร็งด้วยนะคะ
อืม